โลชั่นน้ำหอมกลิ่นเฟรชชี่ของ MELAZA มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ช่วยปลอบประโลมผิวของพรฟ้าให้เนียนนุ่มน่าสัมผัส
โลชั่นน้ำหอมกลิ่นไมล์ของ MELAZA ช่วยลดความหมองคล้ำผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ให้ผิวของนิโคลีนนุ่มชุ่มชื้นดูใสอย่างสม่ำเสมอ
โลชั่นน้ำหอมกลิ่น Sweetie ของ MELAZA มีส่วนผสมของทับทิมทำให้ผิวของแอนเนียนนุ่มดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ แอนเลือกกลิ่น Sweetie ของ MELAZA เพราะกลิ่นหอมแล้ว sweet เหมือนแอนค่ะ
อยากเป็น queen แบบพรฟ้า พรฟ้าเลือกกลิ่นเฟรชชี่จาก MELAZA ค่ะ เพราะว่ากลิ่นหอมแล้วก็สดชื่นเหมือนพรฟ้าเลย
นิโคลเลือกกลิ่นไม้ของ MELAZA เพราะเป็นกลิ่นที่หอมติดทนนานแล้วก็ชวนหลงใหลค่ะ ขาวนุ่ม
มีออร่า
สั่งด่วนเลยนะ มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ อยากผิวหอมขาวใสมีออร่า ต้อง MELAZA เท่านั้นค่ะ